ต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองนิดนึง ถ้าพลาดไปวินาทีเดียวเนี่ยมัน ตกเทรนด์ค่ะ
เออแล้วรู้แบบค่าโทรศัพท์เราเท่าไหร่แพงมากรู้ไหม
โหยแพงขนาดก็ต้องจ่ายนะคะพี่ค่ะเพราะว่ามันต้องแบบต้องใช้อ่ะอินเทอร์เน็ตไลน์เฟซบุ๊กมันต้องคุยกับเพื่อนมันต้องส่งงานกับครูอ่ะ
แล้ว แกแล้วคือเปิดอินเทอร์เน็ตไว้ปิดมั่งก็ได้นะถ้าไม่ใช้อ่ะฮะ
โอ้ถ้าปิดเพื่อนจะคุยกับหนูได้ยังไงล่ะคะมันต้องเปิดไว้ตลอด
มันจะ เฮ้ยแล้วขอได้ไหมไอ้ที่มันส่งมาโปรโมชั่นต่างๆไอ้ดูดวงเอ่ยข่าวเอ่ยไม่ต้องไปกดรับได้ไหมขอร้องล่ะ
ก็เขาบอกว่าใช้ฟรีตั้ง15 วันมันเป็นสิทธิพิเศษที่เราได้ฟรีเราก็ต้องใช้ให้คุ้มสิคะ
มันไม่ฟรี มันไม่ฟรี มันไม่ฟรีเข้าใจไหมมันไม่ฟรี
เกิดในครับ เก็บเงินทั้งเดือน ฝากมันได้โทรศัพท์ไอโฟน SM พิเศษ
จะไปไหน
โอ้ โห
นี่เลยจะไปไหน อะไรนักหนาเนี่ยฮะบัตรเครดิตทำไมราคามันสูงขนาดนี้
เอา ก็ค่าบัตรเครดิตก็ใช้ก็รูดปื๊ดซื้อของธรรมดามันมีอะไรแล้ว
รูดปรืดรูดปรืดอะไรทำไมมันถึงได้แพงขนาดนี้ฮะซื้ออะไรมากมาย
มันก็ไอ้ซื้อของราคาธรรมดานั่นแหละเพียงว่าไอ้เงื่อนไขต่างๆอะไรมันเขียนไว้ตัวเล็กๆก็มันอ่านไม่ออกมันมองไม่เห็น
อ๋อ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  อ๋อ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  เงื่
<laughs> โอ
อนไขใช่ไหม
<laughs> จ้า
ค่าบริการ ค่าดอกเบี้ย ค่าสมาชิก ค่าสารพัดค่าทำไมมันถึงได้สูงขนาดนี้
ก็มันไปค่าไอ้พวกนี้แหละก็จ่ายไปเถอะใครเขาก็จ่ายกันทั้งนั้นปะโถ
ฮะ โอ๊ ย ไม่ไหวแล้วนะมันแพงเกิน
เขาจ่ายก็ได้ทั่วประเทศเธอก็จ่ายไปสิ
เฮ้ย
ก็มันรักจริงตั้งใจห่วงใยไม่เคยสนใจลำบากยังไงก็เลยต้องกลายเป็น เงินเท่าไหร่ ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเหลือดอกเบี้ยไปกันสักเท่าไหร่
โอ๊ยช้าจังเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะมาหนังเหนิงนี่จะได้ดูกันไหมเนี่ย โอ้ย
มาแล้วจ้า
ทำอะไรอยู่นี่ทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ยรู้ไหมว่าซื้อตั๋วไว้แล้วเนี่ย
ก็รถมันเสีย
รถมันเสียรถมันเสียอีกแล้วนั่งรถอะไรมา
รถประจำทาง
รถประจำทางนั่งมาทำไมรถประจำทางทำไมไม่เลือกรถดีๆมานั่ง
รถดีๆอ่ะมันมีให้เลือกเหรอถ้างั้นอ่ะมันก็จะขับเร็วจนข้า อุ้ยกลัวไปเลยแหละ
ขับเร็วมันก็ดีสิมันจะได้มาถึงที่นี่เร็วๆ
เฮ้ยถ้าขับเร็วนะมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะทำให้เราเนี่ย พิการ หรืออาจจะ เสียชีวิตเลยก็ได้ แล้วใครอ่ะ จะมาดูแลพวกเรา และก็ดูแลเธอนี่ไง
ตกเย็นต้องไป ไฮโซกลับไปด้วยรถยิ้มทัน นอนฝันดี อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมามีฟรีอยากอยู่ที่ตรงไหน ก็ไปเขา เมื่อไหร่ ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ มันนั้นแล้วใจ หาเงินไม่มี มาเจอแต่ กับรักที่ทรหดเกินไป เกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง แล้วใครจะรับผิดชอบชีวิตพวกเราอ่ะ
เออแล้วใครจะรับผิดชอบ ช่วยเหลือผู้บริโภคอย่างเราล่ะ
เออ
ดูหนังเถอะ
เออ เออไป